ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่แปดร้อยยี่สิบเจ็ดหายสาบสูญ ปล่อยเผ่าของข้าไป ไม่ได้จิงหมิงฮ่องเต้ปฏิเสธทันควัน สิ่งที่เกิดขึ้นกับหลางเอ๋อฝูชิงสิบสี่ สิบห้าเจ้าเจ็ดและภรรยาที่เกือบถูกลากเข้าไปในวังวนนี้ล้วนเป็นฝีมือของคนเหล่านี้แล้วจะให้เขาปล่อยไปเฉยๆได้อย่างไร ผู้อาวุโสวาจ้องลึกเข้าไปในตาของจิงหมิงฮ่องเต้ก่อนจะหลับตา จิงหมิงฮ่องเต้เสียงคล้ายจะขาดใจในเมื่อเจ้ารับสารภาพแล้วยังกล้าทำตัวดื้อด้านอยู่อีกหรือ ผู้อาวุโสวาลืมตาขึ้นกล่าวด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบข้าใกล้จะตายอยู่แล้วยังต้องกลัวการสูญเสียหรือหากพระองค์ไม่ตอบรับก็จบกันเพียงเท่านี้ จิงหมิงฮ่องเต้โกรธจนตัวสั่น หากหมากที่ผู้อาวุโสวากล่าวถึงเป็นคนอื่นไม่สำคัญเลยว่าจะเป็นความจริงหรือไม่ต่อให้ต้องฆ่าคนผิดก็ดีกว่ายอมปล่อยผ่านไปเฉยๆแต่ทว่าคนผู้นั้นคือไทเฮาที่เลี้ยงดูฟูมฟักและสนับสนุนให้เขาได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิ บุญคุณที่ให้เกิดมายังมิสู้บุญคุณที่เลี้ยงดูจนเติบใหญ่ในแง่ของการเป็นมารดาไทเฮามิเคยขาดตกบกพร่องอีกทั้งนางยังเป็นผู้ที่ทำให้จิงหมิงฮ่องเต้ได้ครอบครองอำนาจสูงสุด ในมุมของจิงหมิงฮ่องเต้ เขาไม่มีทางยอมรับว่าไทเฮาเป็นหมากตัวหนึ่งของชนต่างชาติหรือต่อให้ยอมรับก็มิใช่เรื่องง่าย ได้ค่าสัญญาหือให้สัญญาก็สัญญาถึงเวลาค่อยกลับคำก็ได้ ลืมเรื่องวาจาศักดิ์สิทธิ์ไปเถิดอีกฝ่ายกล้าทำถึงขนาดนี้การที่เขารับปากส่งเดชจะเป็นอะไรไปแบบนี้สิถึงเรียกว่าศึกไม่หน่ายเลศหนึ่ง ดูเหมือนผู้อาวุโสวาจะเชื่อสนิทใจนางเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยที่สะโพกด้านซ้ายของไทเฮามีปานสีแดงอ่อนลักษณะคล้ายกลีบบุปผา จิงหมิงฮ่องเต้ได้ยินดังนั้นแล้วรู้สึกละอายใจเล็กน้อยท่าทีเคร่งขรึมกว่าเก่า เรื่องที่ยืนยันได้ตอนนี้คือคนร้ายอย่างตัวหมัวมัวมิใช่นางในที่คอยรับใช้ไทเฮาในตำหนักชื่อหนิงหากไทเฮามิได้เกี่ยวข้องกับตัวหมัวมัวและคนเหล่านี้จริงตัวหมัวมัวก็ไม่มีทางทราบความลับของไทเฮายิ่งถ้าเป็นผู้อาวุโสวายิ่งแล้วใหญ่ จิงหมิงฮ่องเต้เงียบไประยะหนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นว่าเอาตัวนางออกไป ไม่นานผู้อาวุโสวาก็ถูกนำตัวออกไปภายในตำหนักเหลือเพียงจิงหมิงฮ่องเต้พานไห่และหันหราน หน้าผากของหันหรานมีเหงื่อเย็นเยียบไหลซึมถึงจะอยากเช็ดแต่กลับไม่กล้าส่วนพานไห่ก็พยายามทำตัวล่องหนสุดฤทธิ์ ในช่วงเวลาเช่นนี้ หากฝ่าบาทมิได้กล่าวเอ่ยผู้ใดจะอยากหาเหาะใส่หัว ไม่ทราบว่าผ่านไปนานเท่าใดจิงหมิงฮ่องเต้ขานเรียกเสียงเย็นพานไห่ พานไห่ตัวสั่นจนเกือบทรงตัวไม่อยู่เขากลั้นใจกล่าวกระหม่อมอยู่ที่นี่พะยะค่ะ แอบไปถามนางในในตำหนักชือหนิงที่ทำหน้าที่ปรนนิบัติไทเฮาว่าคำพูดของผู้อาวุโสวาเป็นความจริงหรือไม่จิงหมิงฮ่องเต้กล่าวประโยคนี้ออกมาด้วยความยากลำบาก พะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้สูดลมหายใจเข้าปอดกล่าวว่าห้ามให้ไทเฮารู้ตัวเป็นอันขาด ในตอนนี้เขายังพอมีหวังเพราะหากผู้อาวุโสวาโป้ปดมดเท็จอย่างน้อยๆไทเฮาก็มิควรรู้ว่าเขาสงสัยในตัวของนาง พานไห่รีบไปตามรับสั่ง จิงหมิงฮ่องเต้ชำเลืองไปทางหันหราน หันหรานขนหัวลุกพรึบศีรษะก้มต่ำกว่าเก่า จิงหมิงฮ่องเต้กล่าวเจ้ารออยู่กับข้าที่นี่แหละ เวลาคืบเคลื่อนเชื่องช้าหลังจากที่พานไหออกไปฮ่องเต้และขุนนางที่อยู่ในตำหนักรู้สึกทรมานเหลือเกินจะกล่าว ไม่ทราบว่าผ่านไปนานเท่าใดพานไหก็กลับเข้ามาด้วยท่าทางรีบร้อน ในชั่วอึดใจหนึ่งจิงหมิงฮ่องเต้ไม่กล้าถาม พานไหพยายามยับยั้งคลื่นพายุใหญ่ในใจพลางถวายความเคารพฝ่าบาท ได้ความแล้วพะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้คอยอยู่ครู่หนึ่งกว่าจะเอ่ยว่าอย่างไร พานไหหลุบตาตอบบ่าวถามนางกำนันสองนางที่ทำหน้าที่อยู่ในห้องสงของไทเฮา นางทั้งสองยืนยันว่าสิ่งที่ผู้อาวุโสวากล่าวเป็นความจริงพะยะค่ะ การเรียกนางในที่ทำหน้าที่ปรนนิบัติไทเฮามาสอบเป็นการกระทำที่อุกอาจ ฉะนั้นการซักถามจากนางในที่ทำหน้าที่ในห้องสงของไทเฮาจึงเหมาะสมกว่า นางในเหล่านี้ปรากฏตัวต่อเมื่อถึงเวลาสรงน้ำเท่านั้นมิได้เป็นนางในคนสนิทคนไทเฮา มือจิงหมิงฮ่องเต้สั่นสถานใจสลายลงในชั่วพริบตา หากที่ผู้อาวุโสฮวาพูดเป็นความจริงไทเฮาก็เป็นคนเผ่าอื่น นางเป็นคนเสวียเหมียวหรือว่าอูเหมียวสำคัญด้วยหรือสิ่งสำคัญก็คือตั้งแต่เขาเด็กจนโตสิ่งที่เขาเห็นจากไทเฮาได้ยินจากไทเฮาล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นแม้แต่ความรู้สึกทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องโกหก เป็นเรื่องโกหกทั้งหมด พวกเจ้าออกไปเถอะ พานไห่เป็นกังวลกล่าวอย่างอดไม่ได้ฝ่าบาท ออกไป หันร้านส่งสายตาให้พานไห่แล้วถอยออกไปก่อน ทั้งคู่เดินอยู่บนทางเดินนอกตำหนักด้วยอาการเหม่อลอย อดีตไทจื่อสวมเขาให้ฝ่าบาท ไทเฮาเป็นตัวปลอม ดูเหมือนพวกเขาทั้งคู่จะรู้เรื่องมากเกินไปแล้วทำอย่างไรดี ภายในตำหนักอนุความเงียบปกคลุมทั่วพื้นที่จิงหมิงฮ่องเต้เก็บตัวอยู่ในนั้นแม้ฟ้าจะมืดลง วันถัดมาจิงหมิงฮ่องเต้ได้เสด็จว่าราชการเช้าปล่อยให้เหล่าขุนนางคาดเดาสาเหตุกันไปต่างๆนานา วันที่สามวันที่สี่วันที่ห้า เหล่าขุนนางเริ่มร้อนใจพวกเขาไม่ได้เห็นพระพักตร์ของกษัตริย์หลายวันติดต่อกันเห็นก็แต่พานไห่ที่มายืนอยู่ที่หน้าประตูเฉียนชิงและตะโกนบอกพวกเขาสุดเสียงว่าพระวรกายของฝ่าบาทมิใคร่จะปกติเชิญเหล่าใต้เท้ากลับไปก่อนเถิด เหล่าขุนนางทั้งฝ่ายบูและฝ่ายบุญไม่อาจวางใจสงบฮองเฮาจำต้องสงบศึกสงครามเย็นและเข้าไปหาที่ตำหนักอย่างซิน จิงหมิงฮ่องเต้ที่เก็บตัวเงียบเอาแต่นั่งเหม่อลอยครั้นได้ยินคำถามของฮองเฮาเขาเพียงแต่กล่าวด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกเจ้ากลับไปก่อนเถิดข้าอยากใช้เวลาเงียบๆตัดสินใจบางเรื่อง ฝ่าบาท จิงหมิงฮ่องเต้มองไปที่นางน้ำเสียงแปรเปลี่ยนเป็นเย็นชาข้าไม่ต้องการให้ใครมารบกวนฮองเฮาทำได้เพียงยอบตัวกล่าวลากลับไปเมื่อเดินออกมาจากตำหนักอย่างสิ้นแล้ว นางหันหลังกลับไปมองอีกครั้งอย่างอดไม่ได้ที่ฝ่าบาทเป็นเช่นนี้เกี่ยวข้องกับไทเฮาใช่หรือเปล่าบางทีนี่อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ ในเย็นวันนั้นเองเมื่อแสงสายันอาบฟ้าในที่สุดจิงหมิงฮ่องเต้ก็เดินออกมาจากตำหนักอย่างซินและตรงไปที่ตำหนักชือหนิงณตำหนักชือหนิงความกลัดกลุ้มและหวาดกลัวกำลังรุมเร้าไทเฮา ฝ่าบาทอ้างว่าสุขภาพไม่ดีเพื่อไม่ออกว่าราชการ นางส่งคนเข้าเฝ้าทุกวันแต่กลับไม่ได้พบหน้าฝ่าบาทปกติแล้วฝ่าบาทไม่น่าทำเช่นนั้น ฝ่าบาทเสด็จ ไทเฮาลุกพรวดเตรียมจะเดินออกไป จิงหมิงฮ่องเต้ก้าวยาวเข้ามากวาดสายตาไปรอบห้องพวกเจ้าออกไปให้หมด ภายในห้องเหลือแค่ฮ่องเต้และไทเฮาเพียงสองคน ฝ่าบาททรงดูแข็งแรงดีข้าก็สบายใจไทเฮาแสดงท่าทีเมตตาอย่างที่ผ่านมา จิงหมิงฮ่องเต้มองตรงไปที่ไทเฮาเนิ่นนานโดยมิได้กล่าวเอ่ย ฝ่าบาททรงเป็นอะไรหรือ จิงหมิงฮ่องเต้หันหลังเมื่อไม่ต้องเผชิญหน้ากับใบหน้าคุ้นเคยถึงได้กล่าวออกมาพระองค์อยู่ที่ต้าโจวจนชินแล้วสิ ไทเฮาตกใจน้ำเสียงขาดหายฝ่าบาทตรัสอะไรอยู่หรือ จิงหมิงฮ่องเต้หันกลับมากระทันหันจึงเห็นความตื่นตระหนกบนใบหน้าของไทเฮาพอดี ไทเฮาพยายามควบคุมอารมณ์ ความตื่นกลัวเมื่อครู่แปรเปลี่ยนเป็นสายตาแห่งความห่วงใยฝ่าบาททรงเป็นอะไรไป หากพระวรกายยังไม่ใคร่ดีทรงพักผ่อนต่ออีกหน่อยเถิด ส่วนกิจการบ้านเมืองก็ปล่อยให้เหล่าขุนนางช่วยแบ่งเบา จิงหมิงฮ่องเต้หัวเราะเยาะกับตนเองความรุ่งเรืองและล่มจมของอูเหมียวเกี่ยวข้องกับหน่อเนื้อของโอรสวรรค์แห่งต้าโจวใช่สาเหตุที่พระองค์มาอยู่ที่นี่ใช่หรือไม่ สีหน้าของไทเฮาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงฝ่าบาท ข้าทราบเรื่องทั้งหมดแล้วพระองค์ไม่จำเป็นต้องเสแสร้งอย่าทำลายความรู้สึกอันน้อยนิดที่ข้ามีต่อพระองค์อีกเลยจะดีกว่าจิงหมิงฮ่องเต้กล่าวมาถึงตรงนี้น้ำเสียงของเขาสั่นเล็กน้อยนับแต่นี้ไปพระองค์ไม่มีสิทธิ์ก้าวเท้าออกจากห้องนี้แม้แต่ก้าวเดียวจวบจนวันสุดท้ายของชีวิต ครั้นกล่าวจบจิงหมิงฮ่องเต้ก็หันหลังเดินออกไป ไทเฮาอยากจะฉุดรั้งคนตรงหน้าไว้แต่ถึงบัดนี้แล้วคำของนางจะก่อประโยชน์อันใด หญิงชราทรุดตัวนั่งลงบนเก้าอี้ยาวคล้ายกับว่าจู่ๆน้ำมันในตะเกียงก็หมดเกลี้ยงทุกสิ่งดำมืด จิงหมิงฮ่องเต้ที่เดินออกมาถึงหน้าประตูหันหลังกลับไปมองพลางถามเสียงสั่นตลอดหลายปีที่ผ่านมา พระองค์ทรงเห็นข้าเป็นลูกบ้างหรือไม่ ไทเฮาเงียบงันชั่วอึดใจก่อนจะเอ่ยปากแต่ทว่าจิงหมิงฮ่องเต้มิได้รอฟังคำตอบแต่กล่าวด้วยรอยยิ้มน่าสังเวชพระองค์ไม่ต้องตรัสแล้วสรุปว่าข้าหลอกตัวเองมาตลอด จิงหมิงฮ่องเต้จากไปโดยมิได้หันกลับมามองอีกเลยไม่นานข้าหลวงที่คอยปรนนิบัติข้างกายไทเฮาก็ถูกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแต่ส่วนข้ารับใช้ในตำหนักส่วนอื่นๆยังคงไว้ดังเดิมคนนอกจึงไม่สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้เหล่าข้ารับใช้ที่ไม่ถูกเปลี่ยนรับรู้เพียงว่ามีบางสิ่งเปลี่ยนไป เพราะพวกเขาไม่เคยได้เห็นหน้าไทเฮาอีกเลย หนึ่งศึกไม่หน่ายเล่หมายถึงการทำศึกสงครามย่อมต้องใช้กลอุบายหลอกอีกฝ่ายหนึ่งแม้ว่าจะเป็นอุบายไร้กาจก็ตาม ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่แปดร้อยยี่สิบแปดซื่อจินหวนรักประดับใจจบบริบูรณ์ จิงหมิงฮ่องเต้ขังตัวเองอยู่ในตำหนักอย่างซินไม่ออกว่าราชการไม่พบหน้าฮองเฮาไม่พบหน้าไท่จือแต่กลับเรียกพระชายาไท่จือมาเข้าเฝ้า ในตำหนักที่มีแสงสลัวเจียงซื่อคุกเข่าถวายความเคารพจิงหมิงฮ่องเต้ถวายบังคมเสด็จพ่อ จิงหมิงฮ่องเต้มองมาที่เจียงซื่อแวบหนึ่งก่อนจะหันไปกล่าวแก่พานไห่ พวกเจ้าออกไป พานไห่อึกอักลังเล ทำเช่นนั้นคงไม่เหมาะกระมัง หืม จิงหมิงฮ่องเต้เลิกคิ้วพานไห่จึงเดินนำขบวนออกไป ฝ่าบาทปรารถนาจะทำสิ่งใดก็ทำไม่มีคำว่าไม่เหมาะ ในตำหนักเหลือแค่เจียงซื่อและจิงหมิงฮ่องเต้ จิงหมิงฮ่องเต้พิศมองไปที่หญิงสาว เจียงซื่อเริ่มเอ่ยก่อนเสด็จพ่อมีสิ่งใดจะรับสั่งลูกหรือเพคะ จิงหมิงฮ่องเต้เงียบไปพักหนึ่งเสียงที่เปล่งดังก้องในตำหนักว่างเปล่าฟังดูแก่กว่าเดิมมากโขสะใภ้เจ็ดข้ามีคำถามหนึ่งอยากจะถามเจ้า เชิญเสด็จพ่อตรัสเถิดเพคะ จิงหมิงฮ่องเต้เอ่ยถามแช่มช้าเจ้าคือพระชายาไท่จือแห่งต้าโจวหรือสตรีศักดิ์สิทธิ์แห่งอูเหมียว เจียงซื่อสั่นสถานไปทั้งทรวงทว่าเสียงตอบไร้ซึ่งความลังเลใจลูกเป็นชายาไท่จือแห่งต้าโจวและเป็นภรรยาของอาจินเพก จิงหมิงฮ่องเต้จ้องตรงไปที่นางภาพที่เขาเห็นคือหญิงสาวผู้เปี่ยมไปด้วยความกล้ากล้า เขาผุดยิ้มพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนข้าเข้าใจแล้ว เจ้าออกไปเถิด ลูกทุลาเพกเจียงซื่อย่อเข่าเล็กน้อยแล้วถอยออกไป เมื่อกลับมาถึงตำหนักบูรพาอวิจินถามขึ้นว่าเหตุใดถึงกลับมาไวนัก เสด็จพ่อเรียกเจ้าไปทำไมหรือ เจียงซื่อสั่งให้นางในที่เหลือออกไปและกล่าวเอ่ยแผ่วเบาเสด็จพ่อตรัสถามข้าว่าข้าเป็นชายาไท่จือหรือว่าเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าอูเหมียวอวิจินผงะไปก่อนที่สีหน้าจะเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมเสด็จพ่อทรงสงสัยอย่างนั้นหรือ เจียงซื่อถอนใจเสด็จพ่อคงรู้สึกสับสนมากกว่า จักรพรรดิที่ครอบครองบัลลังก์มาอย่างยาวนานหลายสิบปีจะสับสนกับเรื่องเช่นนี้ได้จริงหรือ แล้วเจ้าตอบไปว่าอย่างไร เจียงซื่อผุดยิ้มข้าต้องบอกด้วยหรือข้าก็ต้องเป็นชายาของเจ้าอย่างไรล่ะ ดวงตาของอวิจินเป็นประกายเขาดึงพระชายามาไว้ในอ้อมกอด หลังจากเรียกเจียงซื่อมาเข้าเฝ้าจิงหมิงฮ่องเต้ก็เรียกหันหรานผู้บัญชาการหน่วยองครักษ์จินหลินมาเข้าเฝ้าต่อ ในบรรดาขุนนางทั้งหมดไม่มีผู้ใดทราบสาเหตุที่ฝ่าบาทเศร้าหมองในช่วงหลายวันนี้อย่างหันหราน ฉะนั้นเมื่อถูกเรียกไปเข้าเฝ้าจึงไม่แปลกที่เขาจะรู้สึกตื่นกลัว จะไม่ให้เขากลัวได้อย่างไร ในเมื่อเขารู้มากเกินไป ถวายบังคมฝ่าบาท จิงหมิงฮ่องไพร่ใต้มองลงมาที่ขุนนางใกล้ชิดที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้าด้วยความรู้สึกว้าวุ่นเหลือประมาณ เขาเคยคิดอยากจะฆ่าปิดปากเจ้าคนผู้นี้หลายครั้งแต่สุดท้ายก็ไม่เคยทำจริงสักครั้ง เขาคือโอรสวรรค์เป็นประมุขสูงสุดของแผ่นดินต้าโจการที่มีคนล่วงรู้เรื่องน่าอัปยศสูทำให้เขารู้สึกละอายแต่หากความลับไม่อาจแบ่งปันจะทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวเพียงใด จิงหมิงฮ่องเต้เห็นว่าหันหรานมีอาการตื่นกลัวจึงเอ่ยขึ้นว่าหันหรานข้ามีธุระอยากไหว้วานเจ้าหน่อย เชิญฝ่าบาทรับสั่งได้เลยพะยะค่ะ อูเหมียวและเสวียเหมียวมีจุดกำเนิดเดียวกันสู้รบยืดยุดกันมายาวนาน แต่บัดนี้เสวียเหมียวกำลังประชัยข้าต้องการให้เจ้าจัดกำลังคนแทรกแซงเข้าไปที่หนานเจียงและคอยให้ความช่วยเหลือเสวียเหมียวอย่างลับๆหันรานรู้สึกประหลาดใจให้ช่วยเหลือเสวียเหมียวอย่างลับๆหรือพะยะค่ะ เขาคิดว่าฮ่องเต้จะจัดการกับเสวียเหมียวอย่างเด็ดขาดเสียอีกไม่คิดว่าจะทรงรับสั่งเช่นนี้ จิงหมิงฮ่องเต้ยิ้มอย่างไม่ใส่ใจจะดูละครให้สนุกสองฝั่งควรมีฝีมือสูสีถึงจะดี ไปเถอะ เขามิได้เชื่อคำกล่าวของผู้อาวุโสวาทั้งหมดที่นางกล่าวมา ถึงจะแน่ใจได้ว่าไทเฮาเป็นหมากของชนเผ่าอื่นแต่ยากที่จะบอกว่าเป็นหมากที่อูเหมียวส่งมาหรือเป็นหมากที่เสวียเหมียวส่งมา ในเมื่อตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ ฉะนั้นแล้วเขาจึงไม่ควรกำจัดเสวียเหมียวให้สิ้นซาก การนั่งดูชนสองเผ่าที่มีต้นกำเนิดเดียวกันสู้รบกันเป็นประโยชน์กับอาณาจักรต้าโจมากที่สุด สุดท้ายจิงหมิงฮ่องเต้เรียกให้เหล่าขุนนางใหญ่มาเข้าเฝ้าประตูห้องทรงพระอักษรถูกงับปิดสนิทอยู่นานกว่าจะถูกเปิดขึ้นอีกครั้ง สองวันถัดจากนั้นในที่สุดจิงหมิงฮ่องเต้ก็เสด็จว่าราชการ เหล่าขุนนางทั้งบู้และบุญดวงตาแดงก่ำด้วยความซาบซึ้งภาพของจิงหมิงฮ่องเต้ที่ประทับอยู่บนบัลลังก์มังกรให้ความรู้สึกเหมือนเห็นคนรักที่พลัดพรากจากไปนาน ไม่ทราบว่ามีขุนนางมากมายเท่าใดที่แอบลงความเห็นในใจว่าเมื่อก่อนพวกเขาช่างละโมบโลภมากการมีองค์จักรพรรดิเช่นนี้ดีหนักหนาต่อไปนี้พวกเขาจะไม่หาเรื่องมางัดง้างกับฝ่าบาทอีกแล้วเออคิดเช่นนั้นอาจดูเกินความจริงไปเสียหน่อยเอาเป็นว่าในครึ่งปีถัดจากนี้พวกเขาจะปล่อยให้ฝ่าบาทได้มีชีวิตสุขสงบก็แล้วกัน ฝ่าบาทจะได้ไม่หนีราชการเช้าอีก ประกาศราชโองการได้ พานไหคลี่ม้วนแกนหยกพลางกล่าวเสียงดังฟังชัดองค์จักรพรรดิผู้ทรงปกครองแผ่นดินผู้ทรงดำเนินในทำนองคลองธรรมของสวรรค์อย่างเคร่งครัดทรงมีราชโองการให้องค์รัชทายาทเสด็จเถลิงราชเป็นอาณาจักรพรรดินับแต่นี้สืบไป ทั้งหมดตกอยู่ในความโกลาหล นี่คือราชโองการสละราชสมบัติ ฝ่าบาท เมื่อต้องเผชิญหน้ากับอาการตื่นตระหนกของเหล่าขุนนางจิงหมิงฮ่องเต้กลับสงบนิ่งหมู่นี้สุขภาพของข้ามิค่อยจะสู้ดีถึงเวลาที่ต้องพักแล้วพวกท่านมิจำเป็นต้องเกลี้ยกล่อมข้าอีกแล้ว บรรดาขุนนางชำเลืองมองไปที่เสนาบดีกู้และคนอื่นๆเสนาบดีกู้และพรรคพวกอยู่ในอาการสงบนิ่งเห็นได้ชัดว่าคนเหล่านี้ทราบเรื่องนี้ก่อนแล้ว ขุนนางคนอื่นๆได้แต่ยืนงงงัน จิงหมิงฮ่องเต้เบนสายตาไปทางเสนาบดีกรมพิธีการเตรียมพิธีราชาภิเษกให้เรียบร้อย หลังจากพิธีราชาภิเษกจักรพรรดิอิงใหม่ขึ้นครองบัลลังก์นับตั้งแต่นั้นต้าโจวจะต้อนรับเจ้านายคนใหม่ หลังจากอวิจินขึ้นครองบัลลังก์ตามธรรมเนียมจะมีการแต่งตั้งข้าราชการนับร้อยคนและมีการนิรโทษกรรมครั้งยิ่งใหญ่ บรรยากาศในเมืองหลวงครึกครื้นอบอุ่นประหนึ่งกลางคิมหันตรดู ส่วนเจียงซื่อที่ขึ้นเป็นฮองเฮาพบปะเจอหน้าหัวหน้าผู้อาวุโสได้ง่ายกว่าเดิมเตรียมการเพียงเล็กน้อยก็สามารถพบหัวหน้าผู้อาวุโสที่ปลอมตัวในตำหนักบรรทมของตนได้ ภายในห้องเจียงซื่อรินชาให้หัวหน้าผู้อาวุโสด้วยตนเองหัวหน้าผู้อาวุโสจะกลับแล้วหรือ หัวหน้าผู้อาวุโสรับถ้วยชาไปถือทว่ายังมิได้ยกขึ้นดื่มแววตาจ้องลึกไปที่หญิงสาวถึงเวลาต้องไปแล้ว เจียงซื่อยกแก้วขึ้นแตะริมฝีปากเช่นนั้นก็ขอให้หัวหน้าผู้อาวุโสเดินทางปลอดภัยจะได้กลับไปดูแลอูเหมียวโดยเร็ว ขอบใจมากหัวหน้าผู้อาวุโสลังเลชั่วอึดใจกว่าจะกล่าวขอบใจมากสตรีศักดิ์สิทธิ์ เจียงซื่อมิได้ตอบรับหรือปฏิเสธคำเรียกนั้นนางเงียบไปชั่วครู่แล้วจึงถามขึ้นว่าถึงบัดนี้แล้วท่านจะไม่ยอมบอกคำทำนายอีกสองเรื่องกับข้าจริงๆหรือ หัวหน้าผู้อาวุโสผุดยิ้มถึงยามนี้คำทำนายอีกสองอย่างยังสำคัญต่อสตรีศักดิ์สิทธิ์อยู่หรือ เจียงซื่อกระพริบตากล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนสุภาพของสตรีวัยเยาว์สำคัญสิข้าเป็นพวกขี้สงสัยหากไม่รู้คำตอบก็จะค้างคาพักผ่อนได้ไม่เต็มที หากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ฮองเฮาแห่งต้าโจวก็คงจะไร้เรี่ยวแรงและกำลังใจ ฉะนั้นเรื่องอื่นๆก็ไม่จำเป็นต้องพูดถึง รอยยิ้มของหัวหน้าผู้อาวุโสแข็งค้างอยู่ที่มุมปาก เมื่อครู่บทสนทนายังปราณีปราศัยอยู่เลยเหตุใดในชั่วพริบตาถึงได้เปลี่ยนไปเร็วนัก สตรีศักดิ์สิทธิ์กำลังขู่นางตาสายนางอายุจนปูนนี้แล้วเจ้าเด็กคนนี้ไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยหรือ แต่ตอนนี้ความลับบางอย่างก็ไม่มีความจำเป็นต้องปิดบังอีกต่อไปแล้ว ในที่สุดหัวหน้าผู้อาวุโสก็ยอมเปิดปากในตอนที่อดีตหัวหน้าผู้อาวุโสทำนายพลังของนางร่อยหรอเต็มที ความหมายของคำทำนายจึงฟังดูคลุมเครือรู้เพียงว่าความรุ่งเรืองของอูเหมียวเกี่ยวข้องกับการที่ต้าโจไร้ทายาทสืบบัลลังก์ เจียงซื่อตะลึงงันแค่เพราะคำทำนายอันคลุมเครือนี้เป็นเหตุให้ไทเฮาถูกส่งมาที่ต้าโจอย่างนั้นหรือ หัวหน้าผู้อาวุโสมองมาที่เจียงซื่อพลางกล่าวในเมื่อเรื่องนี้เกี่ยวกับความอยู่รอดของเผ่า เราจึงต้องกันไว้ก่อน แต่เมื่อมาพิจารณาตอนนี้ดูเหมือนว่าการตีความจะพลาดไป เจียงซื่อ คำทำนายที่สองเจ้าเองก็คงทราบมานานแล้วคือโอรสองค์ที่เจ็ดของมังกรจะนำแสงรุ่งอรุณมาปัดเป่าความมืดมนของอูเหมียว เจียงซื่อหลุบตาครุ่นคิดก่อนจะถาม เช่นนั้นหลังจากที่อาจินเกิดและถูกตราหน้าว่าเป็นภัยแก่องค์จักรพรรดิจึงถูกส่งออกไปอยู่นอกวังหลวงก็เกี่ยวข้องกับคำทำนายนี้ หัวหน้าผู้อาวุโสพยักหน้าไทเฮาได้รับคำสั่งมาเช่นนั้นทว่านางเองก็มิได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ แต่ส่วนคำทำนายที่สามฟังดูพิสดารกว่ามาก อะไรหรือ หัวหน้าผู้อาวุโสเอ่ยออกมาสั้นๆยืมเมล็ดพันธุ์ เจียงซื่อชะงักงันไปชั่วขณะก่อนจะทำหน้ารู้แจ้งหากจะบอกเช่นนั้นท่านยายของข้ามิได้ถูกบัณฑิตต้าโจวล่อลวงแต่เป็น สีหน้าหัวหน้าผู้อาวุโสออกจะสับสนจะนับว่านางจำยอมเพราะไม่อาจขัดบัญชาสวรรค์ก็ย่อมได้ตั้งแต่ที่คำทำนายยืมเมล็ดพันธุ์ถูกเปิดเผยเผ่าของเราได้ส่งสตรีที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีมายังต้าโจว เพื่อให้มาเป็นภรรยาของชาวต้าโจวหากคลอดบุตรชายก็ให้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ต่อไป แต่หากคลอดบุตรหญิงให้พากลับไปที่อูเหมียว เจียงซื่อไม่อาจทนฟังต่อได้อีกแล้วหัวหน้าผู้อาวุโสไม่จำเป็นต้องพูดต่อแล้วข้าเข้าใจแล้ว เมื่อเกี่ยวข้องกับความอยู่รอดของเผ่านางก็พอจะเข้าใจได้แต่ใช่ว่านางจะรู้สึกชื่นชม หัวหน้าผู้อาวุโสเข้าใจความคิดของเจียงซื่อ นางได้แต่กล่าวอย่างถอนใจแต่เพียงในใจ แต่พวกเราก็ทำถูกแล้วมิใช่หรือ หัวหน้าผู้อาวุโสจากไปอย่างไร้ซุ้มเสียงเช่นเดียวกับยามที่นางมาเยือนต้าโจว แต่ขากลับมีคนร่วมทางเพิ่มมาอีกคน คำทำนายที่สามทำให้อารมณ์ของเจียงซื่อขุ่นมัวอยู่เป็นนานอวิจินที่เสร็จจากว่าราชการเช้ารีบมาปลอบใจ อาซื่อหัวหน้าผู้อาวุโสกลับไปแล้วหรือ กลับไปแล้วไปแล้วก็ดีต่อไปนี้ห้ามให้นางมาที่นี่อีกแขกที่ไม่ได้รับเชิญอีกทั้งยังสร้างความทุกข์ให้อาซื่อเขาไม่ต้อนรับ เจียงซื่ออยู่ในอารมณ์ว้าวุ่นข้าควบตำแหน่งสตรีศักดิ์สิทธิ์อยู่หากอีกหน่อยเกิดเรื่องที่อูเหมียวข้าก็ต้องออกโรงอยู่ดีอวิจินทราบความทุกข์ใจของนางเป็นอย่างดี แต่มิวายส่งยิ้มแกมค้านไม่เห็นเป็นไร ปล่อยให้เสด็จพ่ออยู่อย่างสุขสงบอีกสักปีสองปีข้าค่อยจัดการเสวียเหมียวให้สิ้นซากอูเหมียวจะได้ไม่มีเรื่องมาทำให้เจ้าต้องลำบากใจ เมื่อกล่าวถึงจักรพรรดิพระเจ้าหลวงดูเหมือนเจียงซื่อจะซ่อนรอยยิ้มไว้ไม่อยู่จะว่าไปตั้งแต่เสด็จพ่อเป็นไท่ซ่างหวงก็ทรงพระสวนบ่อยกว่าก่อนมาก ใบหน้าอวิจินคล้ำหม่น ตาแก่ฉลาดเป็นกรดมิฉะนั้นจะรีบโยนเผือกร้อนให้เขาทำไม ฝ่าบาท แย่แล้วพะยะค่ะ เสี่ยวเล่อจือวิ่งพรวดเข้ามาอวิจินขมวดคิ้วมีอะไร เสี่ยวเล่อจือวิ่งกระหืดกระหอบจนลมหายใจขาดห่วงไท่ไท่ซั่งหวงอวิจินและเจียงซื่อหันมาสบตากันก่อนจะลุกพรวดไท่ซั่งหวงเป็นอะไร คนอายุปูนนี้ร่างกายมิสู้คนหนุ่มหรือว่าอาการจะกำเริบ เสี่ยวเล่อจือหายใจหอบทีกระชั้นไท่ซ่างหวงทรงเห็นว่าท่านแม่ทัพเซี่ยวเทียนทะเลาะกับจีเสียงจึงทรงวิ่งเข้าไปห้าม แต่กลับถูกท่านแม่ทัพเซี่ยวเทียนชนล้มพะยะค่ะ อวิจินและเจียงซื่อรีบวิ่งไปที่อุทยานบุปผาเห็นจิงหมิงตี้กำลังปราดกิ่งหลิวสีเหลืองทองไปที่เอ้อหนิวพลางแผดเสียงจากระยะไกลเป็นสุนัขตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิมยอมให้จีเสียงหน่อยไม่ได้เลยหรือฮืม ต่อให้ไม่ยอมจีเสียงก็ควรจะยอมเขาที่เป็นไท่ซ่างหวงบ้างก็ยังดี อวิจินและเจียงซื่อหันมาส่งยิ้มให้กันตัดสินใจไม่เข้าไปรบกวนเวลาอบรมสั่งสอนเอ้อหนิวของไท่ซ่างหวงแล้วจึงเดินเคียงไหล่ไปตรงบริเวณที่มีบุปผาบานสะพรั่งประหนึ่งพรมปักลายงดงาม จบบริบูรณ์ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ